ช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ภาควิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับมาพบกับนวัตกรรมที่จะวัดคุณภาพของน้ำเป็นเรือที่ตรวจคุณภาพของน้ำครับมาพบกับเจ้าของงานวิจัยที่มีคุณค่าและเป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติถึงสามรางวัลครับคนที่อยู่กับเราวันนี้คือคนที่คิดงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับพร้อมกับทีมงานแต่วันนี้ท่านเป็นตัวแทนของทีมงานทั้งหมดครับพบกับดร.ปรัชญาเปรมปราณีรัตน์ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์
ขอบคุณนะครับดร.ปรัชญาที่ให้เวลากับรายการของเราครับ
ครับ
แนวคิดในการทำเครื่องตรวจสอบคุณภาพน้ำโดยเรือลำนี้นี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับก็ผมก็มีแนวคิดว่าเอ่อตั้งแต่ในอดีตนะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีการคมนาคมทางน้ำเป็นหลักนะครับแต่ในปัจจุบันเริ่มจะเปลี่ยนไปเป็นทางถนนนะครับ
ครับ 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 ครับ
โดยรถยนต์เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเอ่อพวกแม่น้ำลำคลองก็เลยได้ไม่ได้รับการบำรุงรักษา
ครับ ครับ
นะครับก็เลยบางทีก็มีการเน่าเสียอะไรไปบ้างนะครับก็เลยเห็นว่าก็เราก็ควรที่จะต้องรักษา
ครับ
ระบบแม่น้ำลำคลองต่างๆให้มัน
ครับ
มีคุณภาพที่ดี
ครับ
คล้ายๆกับในอดีตก็คือเหมือนใน
ครับ
ในอดีตที่เรามีเป็นได้ชื่อว่าเป็น นะครับเวนิสตะวันออกใช่ไหมครับ
เวนิสตะวันออกนะครับ
ครับก็เลยอยากจะ
ถ้านึกถึงคลองต้องนึกถึงที่กรุงเทพเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็อยากจะให้
อาจารย์เริ่มสนใจเรื่องนี้นานหรือยังครับอาจารย์
ครับก็ผมก็เริ่มสนใจมาตั้งแต่ เริ่มเข้ามาทำ
ครับ
มารับราชการที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ
ครับ ก่อนหน้านี้อาจารย์เรียนจบด้านไหนมาครับ
ก็ผมก็จบทางด้าน วิศวกรรมเครื่องกลตอนปริญญาตรีกับโทนะครับ
เครื่องกลนะครับ ครับ โทตรีโทเครื่องกล
แล้วก็ โทเครื่องกลครับ
แล้วปริญญาเอก
ปริญญาเอกก็จบทางด้าน Ocean Engineering
ครับ
นะครับ
ที่ไหนนะครับอาจารย์
จาก เอ็ม ไอ ทีประเทศ
เอ็มไอที
สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาก็เลยสนใจเรื่องนี้เลย
ครับ ครับก็เลย
เป็นที่มาต่อเนื่องมาเป็นงานวิจัย
ครับก็เป็นงานวิจัยต่อเนื่อง
แล้วทำงานร่วมกับทีมงานเลย
ครับ
ครับ
ก็
แล้วประโยชน์ของงานชิ้นนี้นี่คือยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับหลักๆก็คือก็มีแนวคิดว่าอยากจะเอาเรือเนี่ยมาช่วยในการตรวจวัด
ครับ ครับ
คุณภาพน้ำนะครับก็คือว่าเราสามารถจะบ่งบอกได้ว่าจุดไหนมีน้ำเสียหรือต้องมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำ
ครับ ครับ ครับ
มีการบำบัดยังไงเนี่ยเราก็จะได้สามารถแจ้งเตือนได้ก่อนล่วงหน้านะครับ
ครับ ครับ จำเป็นต้องเป็นเรือคายักนี้ไหมครับหรือว่าเป็นเรือลำอื่นก็ได้ไหมครับอาจารย์
ก็เลย ก็ที่จริงเป็นเรือประเภทอื่นก็ได้นะครับแต่บังเอิญว่าพอดีก็เห็นว่าเรือคายักนี้มันก็มีคุณสมบัติในการลอยตัวที่เสถียรภาพดีนะครับก็คือสามารถไปวิ่งในแม่น้ำขนาดใหญ่ก็ได้อย่างเจ้าพระยาก็พอไหว
ครับ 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 อ๋อ
นะครับหรือจะเป็นแม่น้ำขนาดเล็กก็ได้
ครับ
ก็ยังสามารถจะเคลื่อนที่ได้คล่องตัวนะครับ
ครับ
ก็เลย
ลอยไปลำเดียวกลางแม่น้ำหรือกลางลำคลองนี้ไปได้สำรวจได้ลึกกี่เมตรครับอาจารย์
ก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องมือวัดของเรานะครับก็คือถ้าเป็นหัววัดคุณภาพน้ำ
ครับ ครับ
ที่ผมได้พัฒนาขึ้นนี้ก็คือจะสามารถวัดความลึกของคุณภาพน้ำได้ถึงระดับห้าเมตรนะครับ
ครับ ประมาณห้าเมตร อยู่ที่ความยาวด้วย
ครับขึ้นอยู่กับความยาวของตัว
ครับ
สายนะครับ
พอลึกลงไปเนี่ยวัดอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือ
ความสะอาด ความเป็นกรดเป็นด่างอะไรนี่วัดยังไงครับ
ครับก็คือจะ เครื่องวัดอันนี้ก็จะเน้นในการวัด คุณสมบัติทางกายภาพของน้ำเป็นหลักนะครับก็คือจะตรวจวัดในเรื่องของ
ครับ ครับ
อุณหภูมิของน้ำแล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ ครับ
แล้วก็ค่าความเค็มแล้วก็
ครับ
ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะครับก็คือสามารถวัดได้
อืม ครับ
หลักๆสี่อย่างนี้นะครับ
โอเค แล้วงานชิ้นนี้ได้ได้ทับได้รับทุนสนับสนุนจากที่ไหนมาครับอาจารย์เปิดงานชิ้นนี้
ก็งานชิ้นนี้ก็ผมก็ได้รับทุนสนับสนุนจาก
ครับ
สำนักคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่าวชนะครับ
ครับ ครับ วชนะครับ
ครับก็ได้ทุนตั้งแต่ปีห้าสองแล้วก็ปีห้าสี่
ครับ ห้าสองห้าสี่เลยนะครับ
ครับในการพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยครับ
ครับ ได้ทดลองหลายๆจุดก็ได้ผลดี
ครับก็เอาลองไปในการทดสอบ หลายหลายอย่างมาด้วยกันเหมือนกันนะครับสำหรับเรือลำนี้
อืม ครับ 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 เช่นไปที่ไหนมาบ้างครับอาจารย์
ก็คือ ก็ไปลงในคลองรังสิต
คลองรังสิต
ประยูรศักดิ์
ครับ ครับ
ที่อยู่ข้างมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ
<laughs> ได้ได้คุณภาพน้ำยังไงบ้างครับอาจารย์ที่เห็นตอนนั้น
แล้วก็ ก็ตอนนั้นก็เอาไปลองมาก็ ก็พอพอใช้ได้ครับ
พอใช้ได้นะฮะ
ครับ
แล้วแต่จุดเนาะ
ครับแล้วแต่จุดแต่ก็จะติดอุปสรรคนิดหน่อยว่ามีสิ่งกีดขวางใน
ครับผม อืม ครับ
แม่น้ำในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ก็ ก็ต้องเลือกช่วงเวลาด้วยครับอย่างช่วงเวลาบางช่วงก็จะมีพวกผักตบชวาเยอะ
อืม ครับ
หน่อยเราก็ต้อง
อืม
หลีกเลี่ยง
ครับ
ครับ
ทราบว่างานชิ้นนี้ได้รับรางวัลด้วย
ครับ
ไปได้รับรางวัลที่ไหนมาบ้างครับอาจารย์
ก็ งานชิ้นนี้ก็ส่งไปประกวดที
ครับ
่ โปแลนด์นะครับที่วอร์ซอ
ครับโปแลนด์วอร์ซอนะครับ
ครับ
มีที่ไหนอีกครับอาจารย์
ก็ ก็เพิ่งส่งไปเมื่อปีนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้รับรางวัลมา สามรางวัลนะครับ
ครับ มีสามรางวัลระดับนานาชาติเลย
ครับ ครับ
ครับ มีทีมงานทำด้วยกันเยอะไหมครับอาจารย์
ก็ ก็มีทีมงานผู้ร่วมวิจัยด้วยกันทั้งหมดสามท่านนะครับก็มีผม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีอาจารย์มนูศักดิ์ จานทองแล้วก็มีดร.ประสานกุลวานิชจากกรมวิทยาศาสตร์บริการด้วยครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีทีมนักศึกษาเข้ามาช่วยด้วยก็คือจะมีทั้งเด็กนักศึกษา
ครับ
ปริญญาโท
ครับ
นะครับแล้วก็มีเด็กนักศึกษาปริญญาตรีอีกหลายๆกลุ่มเลย
ครับ ครับ
นะครับก็คือเริ่มพัฒนากันตั้งแต่ ระบบขับเคลื่อนมาก่อนเลยครับ
ครับ
แล้วก็พัฒนาเป็นพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุม
ครับ
ตัวขับเคลื่อนแล้วก็จะเป็นตัวระบบของ navigation
อ๋อ
นะครับก็คือมีนักศึกษาปริญญาโทมา
ครับ
ทำในเรื่อง navigation ว่าจะให้ระบบสามารถ
ครับ
เคลื่อนที่แบบอัตโนมัติก็ได้
อืม
นะครับก็คือเรือนี้ก็มีคุณสมบัติก็คือสามารถจะวิ่งตามจุด
ครับ
พิกัด จี พี เอส
ครับ
ได้เองอัตโนมัตินะครับ
อาจารย์ครับส่วนประกอบของเรือลำนี้มีกี่ส่วนมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับในเรือลำนี้ก็หลักๆก็มีอยู่ด้วยกันสามส่วนนะครับก็คือจะเป็นส่วนขับเคลื่อนนะครับที่อยู่ทางด้านท้ายของเรือทางด้านหลังนะครับ
ครับ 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 ครับเคลื่อนตรงนั้น
ก็จะเป็นใบพัด
ครับ
ที่สามารถ <coughs> ขับเคลื่อนให้เรือเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับแล้วก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมต่อกับใบพัดก็สามารถจะควบคุม
ครับ ครับ ครับ
speed หรือความเร็วรอบในการหมุนของใบพัดแล้วก็
ครับ ครับ
ควบคุมการหมุนซ้ายขวานะครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นส่วนที่ส่วนที่หนึ่งนะครับ
ครับส่วนที่สองนะครับ
ส่วนที่สองก็จะเป็นพวกระบบ navigation ที่อยู่ในด้านตรงกลางนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมี จี พี เอส กับ
อืม
ตัว ไอ เอ็ม ยู หรือ ที่เรียกว่า คล้ายๆกับเข็มทิศนะครับ
ครับ
คล้ายๆเข็มทิศก็จะบอกในทิศทาง
อืม
ของหัวเรือนะครับ
ครับ
ก็ส่วนนี้ก็จะเซ็นเซอร์ก็จะส่งค่ามายังคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะระบุตำแหน่งของเรือแล้วก็สามารถบังคับการหันเหของหัวเรือ
ครับ ครับ
ให้หลบหลีก
อืม
อุปสรรคต่างๆหรือเคลื่อนที่ไปตามจุดที่เราต้องการได้นะครับส่วนส่วนที่สามก็คือที่หัวเรือเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องวัดคุณภาพน้ำที่
ครับ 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 ครับ
ติดตั้งไว้นะครับโดยที่ครับผมอันนี้ก็จะเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์
อืมตรงนี้ครับ ครับ
นะครับเป็นอินเทอร์เน็ตเราเตอร์อินเทอร์เน็ตแบบสามจี
อืม
นะครับ
ครับ
ก็คือตัวเราเตอร์ก็จะส่งข้อมูลของคุณภาพน้ำจากหัววัดคุณภาพน้ำนะครับ
ครับ ครับ
ขึ้นไปยังบนเว็บเซิร์ฟเวอร์ แล้วเสร็จแล้วจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือผู้ใช้งานจะสามารถ login ด้วย password เข้าไปแล้วก็สามารถจะดูผลของ
อ๋อ ครับ
คุณภาพน้ำได้แบบ real time นะครับ
ครับ
ก็ อันนี้ก็คือผู้ผู้ใช้งานก็สามารถที่จะ ดูค่าต่างๆอย่างเช่นจะดูว่าอุณหภูมิ
ครับ อืม
ของคุณภาพน้ำเป็นยังไงดูค่าความเป็นกรดเป็นด่างดูค่าความเค็มแล้วก็
อืม ครับ
ค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะครับ
ครับ ดูได้ลึกถึงเชื้อโรคมากน้อยแค่ไหนไหมครับอาจารย์
อ๋อส่วนเชื้อโรคเครื่องนี้คงวัดไม่ได้นะครับ
ยังใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเชื้อโรคส่วนใหญ่ก็จะต้องทำการเก็บตัวอย่างน้ำ
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ทำไปทำการวิเคราะห์ในห้องแลบปฏิบัติการอีกทีหนึ่ง
ห้องแลบอีกทีต้องใช้เวลาอีกที
ครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็จะ
ก็ถือว่าน่าพอใจสำหรับเครื่องนี้นะครับ
ครับอันนี้ก็คือจะเป็นการวัดของคุณภาพน้ำทางด้านกายภาพนะครับเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับ ก็คือผู้ใช้งานก็จะสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าข้อมูลที่แต่ละตำแหน่งของในแม่น้ำหรือลำคลองเนี่ยว่าจุดไหนมันมีคุณภาพน้ำทางกายภาพที่ดีหรือไม่ดี
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับเราก็สามารถจะอาจจะบ่งบอกว่าแหล่งที่มาของ น้ำเสียอะไรเงี้ยนะครับมันมาจากไหนหรือมันมีการไหลไปในทิศทางใดบ้างนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็พัฒนาโดยนักศึกษาปริญญาตรี
ครับ
นะครับหนึ่งกลุ่มนะครับ
แสดงว่างานชิ้นนี้ทำงานร่วมกันระหว่างปริญญาตรีปริญญาโทและก็อาจารย์ที่คณะ
กับปริญญาโท ครับกับอาจารย์ใช่
วิศวะนี้ด้วย
ใช่ครับผม
ครับ อาจารย์คาดหวังว่าพัฒนาการของงานชิ้นนี้จากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
แล้วก็ อ๋อก็ อ่าก็ในอนาคตก็ผมก็มีแนวคิดว่าตอนนี้ปัญหาก็คือจะเป็นในเรื่องของแหล่งจ่ายไฟนะครับ
ครับ ครับ
ว่าแหล่งจ่ายไฟของเรือเนี่ยจะมาจากแบตเตอรี่
ครับ
นะครับซึ่งมันก็เวลาไปใช้งานจริงแล้วนะครับอย่าง
ครับ
ลงไปในคลองรังสิตเนี่ยก็
อืม
สามารถทำงานได้แค่เพียงประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ถึงสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ต้อง ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ซึ่งแบตเตอรี่มันก็ค่อนข้างหนัก
อืม
ก็ทำให้ เปลี่ยนลำบากนิดนึงก็ต้องหาท่าน้ำที่จะเอาเรือเข้าไปจอด
ครับ ครับ
ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ในคลองในกรุงเทพก็
ครับ
ก็จะเป็นตลิ่งที่เป็นดินมันก็จะสามารถเข้าถึงได้ยากหรือบางทีก็เป็นชุมชน
ครับ ครับ
มีพื้นที่ที่เขาอยู่ริมแม่น้ำนะครับเราก็เข้าไปเปลี่ยนไม่ได้
ครับ ครับ
ก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะพัฒนาเป็น
อืม
แหล่งพลังงานทดแทนเข้ามาช่วย
ครับ อืม
นะครับก็อาจจะเป็นพวกโซลาร์เซลล์หรือไม่ก็อาจจะพัฒนาไปแง่ในเรื่องของพวกไฮบริดเป็นเครื่องยนต์ผสมกับ
ครับ ครับ ครับ
เครื่องปั่นไฟอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถจะทำงานให้เรือทำงานได้นานขึ้นนะครับ
ครับ คาดหวังจะให้เข้าลงทะเลไหมครับเหมือน
ก็
Ocean Engineering ที่เรียนมาไหมครับ
ครับก็ในอนาคตก็คิดว่าก็อยากจะเอาไปช่วยเหลือ
ครับ
ในส่วนของพวก สำรวจคุณภาพน้ำทางทะเลด้วยนะครับ
อืมครับ
ก็คืออาจจะดูว่า ในทะเลตอนนี้มัน อย่างถ้า
อืม
เกิดมี อุบัติเหตุในเรื่องอย่างในที่อดีตที่ผ่านมาก็อย่างถ้าเกิดมีพวก
ครับ
การรั่วไหลของสารเคมีหรือ
อืม ครับ
สิ่งแปลกปลอมนี้เราก็อาจจะนำไปช่วยในการ
ครับ ครับ
ตรวจวัดได้นะครับ
อนาคตน่าจะไปได้ลึกกว่าห้าเมตร
ครับก็แผนไว้ว่าอยากจะ
แน่นอน ครับ
ให้สามารถตรวจวัด คุณภาพน้ำหรืออาจจะเป็นการตรวจวัดคุณสมบัติอื่นๆของน้ำนะครับที่มัน
ครับ
ทำได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ ดรปรัชญากับทีมงานผมเข้าใจว่าทำแล้วมีความสุขกันทุกคนกับงานชิ้นนี้ อาจารย์มีความสุขยังไงบ้างครับมีความสุขจากการทำเครื่องตรวจวัดคุณภาพน้ำชิ้นนี้ครับ
อ๋อก็ก็คือ หลักๆนะครับก็ นักศึกษาก็ได้ประโยชน์นะครับ
ครับ
เขาก็ผมก็พยายามสอนให้เขา
อืม
ได้ทำงานวิจัยร่วมกับเราไปด้วยเขาก็จะได้รู้แนวทางในการทำวิจัยแล้วก็ได้สอนนักศึกษาไปด้วย
ครับ ครับ
ระหว่างการทำงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็เห็นว่า มันก็น่าจะเอานำไปใช้ประโยชน์ได้จริง
ครับ
ได้ด้วยอีกนะครับก็ คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ อยากจะให้ดร.ปรัชญาฝาก แนวคิดให้กับคนที่ต้องการที่จะคิดงานชิ้นใหม่ๆ หรือคิดนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับ ประเทศหรือกับระดับโลกเนี่ยมีแนวคิดยังไงและควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างครับ เชิญครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับก็อยากจะให้ มี การพัฒนาความรู้ในองค์ความรู้ต่างในด้านต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นทางด้านวิศวะอย่างเดียวนะครับก็คือถ้าเราสามารถนำความรู้ในด้านต่างๆเข้ามาบูรณาการรวมกันนะครับเราก็อาจจะได้เป็นแนวคิดใหม่ๆขึ้นมานะครับที่อาจจะสามารถนำไปต่อยอดพัฒนา
ครับ ครับ ครับ
ในด้านอื่นๆได้อีกนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเรามีความรู้รอบรู้หลายๆด้านเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียวนะครับแล้วก็ผมว่าก็
ครับ
ก็ควรที่จะเน้นในเรื่องของ หาการประยุกต์ใช้งานได้จริงนะครับว่าตรงไหนยังมีปัญหาอยู่
ครับ ครับ
ในประเทศเราก็ถ้าสามารถจะพัฒนาที่เน้นไปแก้แก้ปัญหา
ครับ ครับ
ของประเทศได้ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ เรือสำรวจคุณภาพน้ำลำนี้อาจจะเป็นลำหนึ่งนะครับที่เป็นจุดกำเนิดของนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต วันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งจุดเล็กๆของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรธัญบุรี โดยดร.ปรัชญาและเพื่อนๆในระดับปริญญาตรี ปริญญาโทและอาจารย์ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รังสรรค์สร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมา ผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเราจะมีเรือสำรวจคุณภาพน้ำที่มีคุณภาพสูงมากยิ่งๆขึ้นไป วันนี้ขอบคุณดร.ปรัชญามากครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ